สถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต ตั้งอยู่ที่เลขที่ 5 หมู่ที่ 9 ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ อุสมา เป็นผู้กำกับการหัวหน้าสถานี มีอัตรากำลังพลทั้งสิ้นจำนวน 82 นาย เป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรจำนวน 18 นาย ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรนายร้อย 53 และข้าราชการตำรวจชั้นประทวนจำนวน 64 นาย เรายึดมั่นอยู่ในระเบียบวินัยของข้าราชการตำรวจ มีการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมในการออกปฏิบัติหน้าที่อยู่อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเกี่ยวกับระเบียบวินัยของตำรวจ การใช้อาวุธ และยุทธวิธีต่างๆของตำรวจ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ข้าราชการตำรวจมีความพร้อม และมีความปลอดภัยสูงสุดในขณะที่ออกปฏิบัติหน้าที่ จัดให้มีการแข่งขันกีฬาขึ้นภายในหน่วยเป็นประจำทุกปี เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และที่สำคัญเป็นการเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงให้กับข้าราชการตำรวจ โดยจะจัดให้มีการแข่งขันกีฬาสองประเภท ได้แก่กีฬาฟุตบอลและกีฬาเปตอง ผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสนุกสนาน ใกล้ชิดและเป็นกันเอง ใช้พื้นที่ว่างเปล่าหลังอาคารที่ทำการ และบริเวณบ้านพักของข้าราชการตำรวจ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยยึดมั่นในหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว